สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 ไตรมาส 3-4 นางสาวธิดารัตน์ ชินวงศ์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ประวัติส่วนตัว นางสาวธิดารัตน์ ชินวงศ์ ชื่อเล่น ปักกี้ เกิดวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2540 อายุ 23 ปี คติประจำใจ อย่ายอมแพ้ความล้มเหลวเป็นเพียงขั้นตอนแรกในการประสบความสำเร็จ ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาโรงเรียนเมืองโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มัธยมศึกษาโรงเรียนทรายทองวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด และปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาพลศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด การศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่รับผิดชอบภาคเรียนที่ 1/2564 นักศึกษาในเรือนจำกลางสมุทรปราการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 16 คน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทวิบุญ ชั้นประถมศึกษา 3 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 15 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 20 คน รวมนักศึกษาทั้งหมด 54 คน รับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1/2564 กิจกรรมจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนบ้านทวิบุญ โดยมีการพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายกศน 4G โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง จัดทำและพัฒนา นวัตกรรมทางการศึกษา สื่อการเรียนออนไลน์ จัดส่งหนังสือเรียนและสื่อการเรียนให้นักศึกษา กิจกรรมเสริมทักษะวิชาการติวเข้ม เติมเต็มความรู้ก่อนสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2564 การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการอบรมป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เบื้องต้น ชั้นเรียนวิชาชีพ 40 ชั่วโมง โครงการทำหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือหลักสูตร 15 ชั่วโมง โครงการน้ำสมุนไพรต้านโควิด หลักสูตร 15 ชั่วโมง โครงการอบรมการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมอัธยาศัย โครงการห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมให้นักศึกษาอ่านออนไลน์และบันทึกรักการอ่าน ห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านทวิบุญ กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ กิจกรรมขยายผลโครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงาน กศน. กิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมเข้าร่วมชม Facebook Live ของ ETV Channel ชมรายการสบค สท สัญจร พบเพื่อนครู กศน. ประชุมประจำเดือนและปรึกษาหารือในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงาน กศน.แบบระบบออนไลน์ ผ่านระบบ Microsoft Teams หน้าที่งานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่งานที่ได้รับผิดชอบ งานธุรการและหน้าที่อื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย